สองวันต่อมา เร็วๆหน่อยสิ ช้าแบบนี้เดี๋ยวก็สายหรอก อ้าย ปรมาจารย์ฉีหล่อสุดๆไปเลย สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่งในเมืองของเรา ดูเหมือนว่าที่เขามาในวันนี้เขาจะมาขอแต่งงานกับลูกสาวตระกูลเซี่ยวด้วยล่ะ แถมตระกูลของทั้งคู่ก็เป็นตระกูลใหญ่ที่มีอำนาจในราชวงศ์มากซะด้วยสิ เหมาะสมกันแล้วล่ะ ฉีฮ่วงหยุน ใช่ๆ คงไม่มีใครเหมาะไปกว่านี้แล้วล่ะ เหมือนว่าชีฮวง ชีฮวงหยุนจะอยู่ข้างนอก จะไปพบเขาไหมคะ หน้าแดงเชียวนะคะนายหญิง เสี่ยวก้านเอ๋อร์ รีบไปกันเถอะ เกรงว่าเขาคงจะรอนานแล้ว สวัสดีครับลุง คุณลุงเซี่ยว หวัดดี หวัดดี เข้าไปข้างในกันเถอะ กึกกึกกึก หลบไป หลบไปให้หมดนะ ว้า หยุดสิ เจ้ามานี่ หืม พ่อ ซ่งหยาง ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ไหนๆมุมก็ <laughs> มาแบบนี้แล้ว ขอ first kiss ของเธอไปแล้วนะ จุ๊บ นี่มันสุดยอดไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เอื้อ หา พ่อเจ็บตรงไหนไหมคะ พ่อไม่เป็นอะไร พ่อสบายดี นายน้อย นี่คุณผู้หญิงหลบก็ได้ไหมครับ ทำไมถึงถึงต้องเตะด้วย จ่ายค่ารักษามาเลยครับ เจ้าพวกนี้นี่ คุณลุงเซี่ยว คุณจำจี้อันนี้ได้ไหม จี้ของพี่ซ่งเฟย เขาเสียแล้ว เสียชีวิตแล้วเมื่อไหร่กัน แต่ก่อนที่เขาจะเสียเขาบอกให้ผมมาหาคุณแล้วเอาจี้นี่มาให้โดยเขาบอกว่าจะให้ผมแต่งงานกับลูกสาวของคุณ หืม เฮ้ย นี่เธอกำลังจะทำอะไรกัน อย่าคิดจะมาหลอกพ่อของฉันให้ยากเลยไม่มีซะ ไม่มีทางซะหรอก